เมื่อหนุ่มออฟฟิศติดอยู่ในบริษัทก็พากันหาทางลัดเพื่อสิไปหาเมีย แต่ก็กลับต้องเพลียเพราะแดดถึกบ่ได้มาฟังไปพร้อมๆกันกับช่อง TheangnaNoi Studio บ่เว้าโพดโพมานำเสนอมีชื่อเรื่องว่า The Last Day วันไวรัสล้างโลก เรื่องราวก็เว้าขึ้นที่มาร์คพนักงานบริษัทตำแหน่งดูแลความปลอดภัยรักษาระบบ แล้วมื้อนี้หัวหน้าเฮรเกอร์เองก็เข้ามาค่ะ มาถามมาเว้าเว้าว่าเจ้าเฮ็ดงานช้าหลายก็ฟ้าวกระจายงานไปเฮ็ดให้มันแล้วในเดือนนี้โตมาก็ต้องว่าโอ้ยทำทีนี่ต้องเฮ็ดงานหามรุ่มหามค่ำแต่ก็บ่ทันละแล้ว จูเลียตผู้เป็นเมียเองก็บอกว่าเจ้ากลับเฮือนได้แล้วได้มันดึก โตมาเองก็เลยตัดสินใจกลับมือเฮือน ซึ่งชีวิตของมาก็ทรงเบื่อเบื่อบางเทื่อก็ท้อจนมาพ้อกับเมียอยู่เฮือน มันก็มีคนส่งข้อความตามงานอยู่ดีเช้ามื้อต่อมาค่ะโตมาเองก็นั่งเบิ่งโทรทัศน์ก็มีข่าวว่าภูเขาไฟระเบิดรอบที่สามแล้ว ควันยังบักหลายพร้อมกับควันนี่กระจายออกไปทั่ว แล้วบ่พอค่ะก็มีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนั่งอยู่แต่ในห้อง เออเว้าแล้วก็อยู่ตั้งหกเดือน แล้วมื้อนี้ก็ปล่อยคลิปออกมาเราก็บอกว่าข่อยนี่บ่มีประโยชน์แล้ว สุดท้ายก็จัดการเจ้าของแอลาแน่ไป มาร์กเองก็ได้มาฮอดบริษัทโตพ่อใหญ่เฮเองก็ยังซบตาเหลียวมองอยู่โอ้จับจ้องเป็นพิเศษ เราก็เฮ็ดงานไปอยู่บริษัทคือเก่า แล้วมื้อนี้ก็มีคนเฮ็ดงานผิดค่ะ โอ้ถูกจับตามอง แล้วที่นี่ตัวเราเองก็ต้องถูกไล่ออก เราก็บ่อยากออกพอปานใดรปภเองก็จับเราออกไป ทันทีใดที่เราออกไปได้เราถูกแดดค่ะพี่น้องเราก็รู้สึกเจ็บแสบ แล้วสุดท้ายก็ตายต่อหน้าต่อตาของมาร์กเอง มาร์กเองก็ตกใจมึงอย่างแฮงค่ะ พอมาฮอดยามมื้อแลงก็เลยมาเว้าให้จูเลียตฟัง มาร์กก็ถามว่าอยู่หม้องเฮ็ดงานเจ้ามีอิหยังแปลกๆบ่โตจูเลียตเองก็ถามว่ามันแปลกแบบใดก็แบบว่าคนบ่ไปเฮ็ดงาน โตนางก็ตอบไปว่ามันก็บ่ได้แปลกเดะล่ะ เป็นเรื่องปกติ เจ้ามีหยังกันแน่บอกข่อยมา โตมาร์กเองก็ตอบไปว่า อันมื้อนี้ข่อยพ้อคนตายต่อหน้าต่อตาข่อยเลย จูเลียตเองก็บอกว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง แล้วก็พากันนั่งอยู่เตียงค่ะ เรียบร้อยไปตัวจนสอดเช้ายามมื้อเช้าเองก็เปิดเบิ่งข่าวอยู่คือเก่าค่ะ ในข่าวก็เว้าว่าตั้งแต่ภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาก็มีคนแอละแน่บักหลาย แล้วตอนนี้เมียเราก็อยู่ผู้เดียว จนได้คลอดลูกอยู่เฮือนผู้เดียว พอได้ฟังตอนนั้นน่ะมาร์กเองก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ะคันสิยากปานนี้ก็จักสิมีลูกเฮ็ดหยัง จูเลียตเองก็เลยบอกว่าเอ้าเจ้าเว้าแบบนี้อะเจ้าบ่อยากมีลูกซั่นติ ทั้งสองเองด่ากันพี่น้องด่ากันไปด่ากันมา โตมาร์กเองก็เลยหนีออกจากเฮือนไปฮอดหม้องเฮ็ดงาน พอแต่มาฮอดบริษัทค่ะ เขาก็เว้าเรื่องไวรัสที่เกิดจากภูเขานี่ละระเบิดเข้าไปกระจงกระจายตามพื้นที่ มาร์กเองก็เลยโทรไปหาจูเลียนค่ะบ้านเราก็บ่รับสายแล้วให้น้องเมียสิว่าแอนเดรียน่ะรับสายแทน มาร์กเองก็เลยตัดสินใจค่ะ บอกว่าสิไปหาเมียนี่ละไปปรับความเข้าใจกัน พอแต่ก้าวออกไปข้างนอกเท่านั้นค่ะ แสงแดดมันก็แห้งค่ะพอหายใจหืบหืบหาบโตมาร์กเองค่ะตั้งสติแล้วก็ฟ้าวแล่นเข้าไปในอาคารเฮ็ดให้เจ้าของบ่ตาย ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าค่ะ ถ้าออกไปถูกแดดมันสิเฮ็ดให้เฮาตายได้ แล้ววันเวลาผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มเงียบค่ะพี่น้อง ติดต่ออิหยังก็บ่ได้สัญญาณอิหยังก็บ่มี แล้วตอนนี้นะทุกคนเองก็อยู่ในบริษัทค่ะ มีแนวอยู่แนวกินให้ แต่มันก็เป็นจำนวนจำกัด ทุกคนเองกินแล้วก็พากันนอน นอนแล้วค่ะพี่น้องก็พากันไปเจาะขุดเพื่อสิออกไปทางใต้ท่อ แล้วมื้อนี้เองน่ะก็ไปขุดอยู่นั่นละขุดจนมาฮอดรถไฟใต้ดิน แล้วมื้ออาหารก็มาฮอดทุกคนก็เข้าแถวท่ากินค่ะ มากเองก็เหลียวเห็นว่าพ่อใหญ่อันนั้นแล้วมี จี พี เอส ในกระเป๋า ก็เลยไปถามเฮค่ะ บอกว่าข่อยสิยืมออกไปหาเมียข่อยได้บ่ตอนนั้นเราก็บ่ยอมค่ะ มากเองเราก็เอาค่ะเพราะว่ามีไฟฉาย มีมีดพร้อมมีถังแก๊สเด้ออกไปตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เฮาติดบริษัทมาสามเดือนแล้วเว้าแล้วก็เลยตัดสินใจค่ะ ไปนำกันพ่อใหญ่เฮนี่ล่ะที่เราเป็นหัวหน้างานเนาะเราก็ตกลงเดินทางออกไปทางใต้ดิน มากเองก็บอกว่านี่แผนที่รถไฟนี่มันสิไปชนกันอยู่หม่องนี้ก็พากันย่างตามทางย่างไปค่ะมาฮอดก็มาพ้อกลุ่มกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ด้อมๆมองๆอยู่ ตอนนี้ทุกคนย้ายมาอยู่ข้างล่างชั้นใต้ดินเบิดค่ะพี่น้องแล้วบ่พอคราวค่ะก็มีคนลักกระเป๋าพ่อใหญ่เฮไป มากเองก็แล่นไล่ค่ะแล่นบ่ไหวซั่นแล้วแล่นหนีพอทำที่สิแล่นจับได้มันก็มีอ้ายมันมาซอย ทั้งสองเองก็ถูกจับได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็บอกว่าข่อยนี่เป็นตำรวจมีปืนพร้อม ยืนกันได้บ่โดนค่ะ ไฟเองก็ดับปึ๊บขึ้นมาก็พากันยุ้มหัวกันค่ะ แล้วทั้งคู่ก็จัดการอ้ายกับน้องตำรวจแอละแน่ไป แล้วก็ใส่เกียร์ม้าแล่นหนีทันทีที่จอดมาได้ก็เบิ่งว่า จี พี เอส นั่นน่ะมันแตกไปแล้ว แต่ก็ยังใส่ได้อยู่ มากเองก็ถามพ่อใหญ่เฮไปว่าเจ้าสิถิ่มข่อยบ่ พ่อใหญ่เฮเลาก็ตอบไปค่ะ ว่าบ่ทิ้งดอกเช้ามื้อต่อมาโตมากตื่นขึ้นก็เหลียวบ่เห็นพ่อใหญ่เฮก็สูนหลายโอ๊ยบักปอบนี่ถิ่มข่อยไปซะแล้วพ่อใหญ่เฮเลาก็กลับมาพร้อมแนวอยู่แนวกิน ทั้งสองเองก็ออกเดินทางต่อไปพ้อท่อระบายน้ำมากก็ถามพ่อใหญ่เฮไปว่าเจ้าสิไปหาไผข่อยน่ะสิไปหาเมีย ตอนนั้นพ่อใหญ่เฮเองก็เลาก็บ่ตอบอิหยังค่ะ จนย่างมาฮอดค่ะ ตอนนี้เป็นทางใต้ตึกสิขึ้นเฮือนมากก็ใช้วิธีการเอาถังแก๊สไปจุดไว้ค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการยิงกระสุนเข้าไปให้มันแตกอะนะพี่น้อง แต่กระสุนมันมีแค่สามลูกเท่านั้นพ่อใหญ่เฮก็แน่ปืนไปค่ะ ยิงไปใส่ก็บ่ถูกมากเองก็เลยตัดสินใจค่ะอ่ะมาอีกสองลูกข่อยยิงเอง ยิงไปลูกที่สองค่ะก็บ่ถูกแล้วก็ยิงไปลูกที่สามพอดีค่ะพนี่แตกตื้มมากเองกระเด็นตกมางับค่ะ แล้วก็จับกันไว้โอ้เรียบร้อยข่อยยังปลอดภัยค่ะ มากเองก็แล่นเข้าไปทั้งเฮือนเจ้าของนั่นล่ะก็เห็นว่ามีคนอยู่ มากเองก็ถามดูว่าเมียข่อยไปไสเว้าแล้วนางก็บอกไปว่าอันเมียเจ้าน่ะข่อยบ่เห็นข่อยมานี่ตาโดนแล้วข่อยบ่เห็นนางแล้ว แล้วมื้อนี้ฝนก็ตกค่ะสิออกไปตรงน้ำมากินก็บ่ได้ค่ะ ก็เลยเอาผ้าแหล่นั่นล่ะตรงน้ำไหลเข้ามาโอ้ก็ยังว่าปลอดภัยค่ะ ตอนนี้มากเองก็จักสิเฮ็ดจั่งใดก็ต้องออกไปหาต่อค่ะพ่อใหญ่เฮเราก็เลยเว้าว่าเอาข่อยก็พาเจ้าตามตกลงเด้มาฮอดเฮือนแล้วแล้วตอนนี้สิเอาหยังอีก สิไปนำหาเมียเจ้าพูนมันก็สิไปทั่วถึงตัวมันมากเองก็เลยบอกว่าตอนนี้บ่ได้เมียข่อยกำลังท้องมากเองก็ขอร้องว่าซอยข่อยแหน่พ่อใหญ่เฮทั้งสองเองก็ยุ้มตากันค่ะ ตีกัน มากเองก็เลยบอกว่าข่อยมีลูกมีเมียแล้วเจ้าสิไปไสพ่อใหญ่เฮก็เลยบอกสู่ฟังว่าพ่อข่อยน่ะนะอยู่โรงพยาบาลพ่อเจ้าไปส่งข่อยอยู่โรงพยาบาลแล้วแล้วเจ้าก็เอา จี พี เอส ไปเลย ทั้งสองเองก็ออกเดินทางค่ะ มาฮอดมองโบสถ์พี่น้อง ตอนนี้ก็พ้อหมีตัวบักใหญ่หลุดออกมาจากสวนสัตว์ ทั้งสองก็จำต้องฆ่าหมีค่ะ แต่หมีก็ทำที่บ่ยอม ทั้งสองเองก็ถืกแล่นไล่ที่นี่ ตอนนั้นพ่อใหญ่เฮเราก็ถือคบเพลิงไว้ มาร์กก็เลยว่าทิ่มไปแล้วก็จับไม้แหลมมาหมีเองก็ใส่พอดีกระโดดมาใส่โตมาค่ะมาร์กเองก็เอาไม้ละเสียบหมีจึ๊บค่ะ พ่อใหญ่เฮเราก็ตกใจว่าอย่างคักว่ามาร์กนี่ตายไปคักๆค่ะตอนนั้นเสียงมาร์กเองก็หลุดออกมาพร้อมหัวขวนพ่อใหญ่เฮก็ดีใจหลายค่ะว่าโอ้ยเรายังรอดตอนนี้ทั้งสองเริ่มฮักกันแล้วเด้พี่น้องแล้วก็พากันกินซี้นหมีค่ะพี่น้องค่ะโอ้ดีใจหลายมื้อนี้มีอาหารเรียบร้อยแล้วพ่อทั้งสองออกย่างต่อค่ะก็มาพ้อคนกลุ่มนึงก็ถามว่าสิไปโรงพยาบาลมันเป็นจังใดคมกุลนั่นบอกไปว่าโรงพยาบาลไฟไหม้เบิดแล้วพ่อใหญ่เฮเองแล้วก็ฟ้าวแล่นขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงค่ะก็เห็นว่าโรงพยาบาลไฟไหม้อีหลีพ่อใหญ่เฮเราก็ตกใจค่ะแล้วก็ยืนอยู่โอ้ต้องบ่รอดแน่นอนเลย บ้านที่นี่มาร์กเองก็เลยบอกว่าอาจสิรอดก็ได้เด้พ่อใหญ่เฮเราก็เว้ารอดได้จังใดพ่อใหญ่เราติดเตียงบ้านที่นี่พ่อใหญ่เฮเราก็จับเก้าอี้ได้ค่ะฟาดไปกับกระจกทำที่สิตกลงไปข้างล่างค่ะมานี่โตมาร์กเองก็เว้าปลอบใจว่าพ่อใหญ่เฮเจ้าเฮ็ดจังซี่บ่ได้เด้ข่อยนี่ต้องการเจ้าเว้าแล้วก็ฟ้าวกอดพ่อใหญ่เฮตกลงมาค่ะพ่อใหญ่เฮเราก็เลยบอกว่าเจ้าไปซะนี่เอาทุกสิ่งทุกอย่างไปเอา จี พี เอส ให้พร้อมกับเอาเมล็ดพันธุ์ให้ค่ะพี่น้องแล้วก็บอกว่าเจ้าบ่ต้องกลับขึ้นมาอีกเด้อโตมาเองก็เลยตัดสินใจค่ะถิ่มพ่อใหญ่เฮไว้แล้วก็ออกเดินทางต่อไปทางท่อน้ำแล้วก็ขึ้นมาฮอดเฮือนเจ้าของค่ะซึ่งเมียเราก็บ่อยู่ล่ะพี่น้องเราก็คิดไปดูๆโอ้เมียข่อยอาจสิอยู่ห้างก็ได้มันก็เฮ็ดให้เราตัดสินใจว่าสิไปห้างค่ะโตมากเองก็ย่างมาฮอดมาพ้อคนกลุ่มนึงก็ถามจึงว่ามีคนท้องอยู่ในนี่บ่เพราะว่าข่อยมาหาเมียทันทีทันใดคนอีกกลุ่มนึงก็แล่นต่อสู้กันเพราะความหิวโหยค่ะมาร์กเองก็ฟ้าวแล่นไปไปพ้อกับแอนเรียน้องเมียนั่นล่ะเราก็บอกว่าอยู่ห่างทั้งสองเองก็ซอยกันตีกันค่ะพี่น้องตีกับฝ่ายหนึ่งแล้วเอาชีวิตรอดออกมาได้แต่ตอนนั้นไฟก็ไหม้ค่ะโตมาก็บอกว่าเจ้าออกไปออกไปหน้าประตูเลยถ้าไฟไหม้แล้วมันสิลุกใส่เจ้าตัวแอนเรียเองก็บ่กล้าย่างออกไปค่ะพี่น้องตอนนั้นตึกมันก็พังเนาะล้มมาใส่แอนเรียแอนละแน่ไปค่ะพี่น้องมาร์กเองก็จักสิเฮ็ดจังใดต้องแล่นกลับไปค่ะมาพ้อพ่อใหญ่เฮทั้งสองเองก็ซอยต่อสู้กันค่ะรอดออกมาอยู่ห้างพอดีค่ะมันสิเป็นโรงหนังเนาะพี่น้องบ้านตอนนี้นะพ่อใหญ่เฮเราก็เจ็บได้ได้รับบาดเจ็บโตมากเองก็แล่นลงไปใต้ตึกก็ฮู้ว่าใต้ตึกน่ะไปบ่ได้แล้วทางมันปิดตายเพราะว่าตึกถล่มก็ฟ้าวแล่นมาหาพ่อใหญ่เฮค่ะพ่อใหญ่เฮเองเราก็บอกว่าไปโลดข่อยบ่เป็นหยังโตมากเองก็เทิงไห้เทิงเว้าเสียใจหลายค่ะบอกว่าบ่เป็นหยังข่อยสิซอยเจ้าเองข่อยสิหานั่นหานี่มาปิดแผลเจ้าพ่อใหญ่เฮก็บอกว่าบ่เป็นหยังข่อยบ่เป็นหยังสุดท้ายพ่อใหญ่เฮเราก็แอละแน่ไปค่ะมากเองก็แล่นไปเทิงๆค่ะก็เพราะว่าเมียเจ้าของอายุทั้งตึกทั้งข้างก็ฮ้องออกไปค่ะเห็นกันพอดีสิออกไปใต้ตึกก็บ่ได้เพราะตึกถล่มไปแล้วทางที่ดีทางสิไปก็คือการย่างไปข้ามหนทางไปเท่านั้นค่ะ มาร์กเองก็ตัดสินใจย่างออกไปข้างนอกเพื่อหาจูเลียต พอแต่ถึกแดดเท่านั้นค่ะหน้าก็เริ่มเป็นสีวินๆค่ะเลือดก็เริ่มออกหูมาฮอดตาสติสตังก็เริ่มบ่มีใจก็สั่นมาร์กเองก็ตั้งสติกูต้องฮอดต้องฮอดจูเลียตเองผู้เป็นเมียค่ะก็นั่งถ่าอยู่จอคออยู่บ้านที่นี่มาร์กเองตัดสินใจแล่นเข้าไปในตึกได้พอดีโอ้รอดไปตัวพี่น้อง วันเวลาผ่านไปเมียเราก็ได้คลอดลูกชายค่ะ ซึ่งมากเองเป็นคนเฮ็ดคลอดนั่นเอง แล้วมากอีกก็ปลูกต้นไม้อยู่ในเฮือนล่ะพี่น้อง พอยามฝนตกขึ้นมาก็เอากระป๋องกระแปงมาตั้งไว้ อยู่กันหลายปีลูกจนใหญ่ค่ะ แล้วตอนนี้ลูกเองก็สิได้ไปโรงเรียน โดยมีกลุ่มหมู่เดียวกันล่ะพี่น้อง มาหับไปโรงเรียน แล้วบรรยากาศข้างนอกเต็มไปด้วยเมืองห่างๆ ข้างๆก็มีแต่ป่าหกๆ แต่ผู้คนก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ แล้วเรื่องราวก็ได้ตัดจบเพียงเท่านี้ ในส่วนตัวของข่อยเนาะก็มองว่าการตีกรอบหรือการพร้อมสิออกไปสู่หรือเรียนรู้อีหยังใหม่ๆค่ะ มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป แรกๆมันอาจสิยาก แต่ผ่านไปมันอาจสิประสบความสำเร็จก็เป็นได้ เว้าไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สร้างคลิปต่อไปในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ